อโหสิ ไม่ไปเลยสิ ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือลูก ไม่เหลือทั้งไม่ไม่ไม่ ไม่เหลือทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ ไปสิ ทุกอย่างไปสิ ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือไปสิ ไม่เหลือตัวคอยละไม่เหลือตัวคอยไม่ละ ไม่เหลือทั้งตัวคอยสละไม่สละไม่เหลือทั้งตัวคอยละคอยไม่ละ ไม่เหลือที่โลกไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ จะได้จบตัวหลงปฏิบัติจบตัวหลงปฏิบัติจบจิตเป็นจบจิตเป็นจบตัวหลงปฏิบัติเป็น หมดโมหะในการปฏิบัติเป็นหมดหลงในการปฏิบัติเป็น ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือสิทุกอย่าง ไม่เหลือการคอยติดไม่เหลือการคอยหลุดไม่เหลือการคอยยึดคอยไม่ยึด ไม่เหลือทั้งการคอยไหม้ไม่ไหม้ ไม่เหลือทั้งการคอยเอาคอยไม่เอา ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือลูก กันแบบไม่มีขอบเขต จะได้ไล่ล่องรอยล้างไปว่างล้างไป ไม่เหลือเลยทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ ยังไปอยู่แค่ไหม้แค่ไม่ไหม้อยู่มันก็ยังอยู่นั่นแหละ วนเวียนกับทุกกิริยาดำริอยู่นั่นแหละ ก็บอกแล้วไงไหม้ก็ไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้ แล้วมันจะไหม้จริงไหม้แบบไร้ร่องรอย ไม่ใช่ไหม้แบบมีไหม้ ไหม้แบบไร้ร่องรอย ไหม้กันแบบไม่ใช่อะไรในไหม้ในไม่ไหม้หรอกแล้วมันจะไหม้จริง ไหม้แบบไร้ร่องรอย ไม่ใช่ไหม้แบบมีไหม้ นั่นแหละที่เรียกว่าไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือลูก
Là không còn ngay cả cái không còn mọi thứ,
ทุกอย่าง ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
không còn cả còn cả
อย่าง นี้ก็จะกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างว่างล้างเลยเรียกว่าสุญญตานิพพานล้างสังสารวัฏล้างทุกสิ่งอย่าง
Rửa luân hồi rửa mọi
เหลืออะไรมันก็เป็นภาระหมดนะลูก
còn cái gì thì cũng thành gánh nặng hết đó con.
ทุกอย่างเลยไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ จบตัวหลงปฏิบัติ เป็น
Còn cái không còn như thế thì kết thúc cái ảo tưởng,
ถ้าจบตัวหลงปฏิบัติเป็นยุติตัวหลง ปฏิบัติไม่เป็นมันก็นิพพานยังไม่เป็น
kết thúc cái ảo tưởng dừng cái thực hành không được thì niết bàn không được.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ ลูก
Cái gì thì cũng không còn, ngay cả cái không còn
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา พร้อมกันทุกอนูโลกธาตุ
không lấy ngay cả cái
เลย
đồng thời mọi phần tử
พร้อมกันทุกอนูโลก ธาตุเลยทุกอะตอมเลยทุกอนูโลกธาตุเลย
đồng thời mọi phân tử lại, mọi phân tử luôn.
จะควันต้มควันตั้มอะไรก็พร้อมกันหมดเลยลูก
Có dù là phân tử, phân tẻo gì thì cũng đồng thời
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือนั่นแหละไม่ เหลือภพไม่เหลือชาติ
không còn ngay cả chính cái không còn, không còn cõi, không còn kiếp.
ไม่เหลือเหตุไม่เหลือปัจจัยแห่งความเป็นสังสารวัฏนั่นเอง
Là luân hồi.
ก็พร้อมกันไปเลยลูกทุกอย่าง
Rồi đồng thời luôn mọi
มันจะได้อนุภาพไร้ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกัน ไปหลุดช่วยกันไป
dấu vết rửa đi, trống không rửa đi, giải thoát giúp nhau,
หรือเรียกว่านิพพานว่างล้างกัน ไปนั่นแหละ
gọi là niết bàn trống không được là thế.
มัวแต่อะไรอะไรก็
Hành cái gì không, cái
ทุกริยาหน่อย
hành vi
ก็สรุปล้างไปด้วยลูก
hãy kết luận sửa đi nữa.
แล้วสิ่งที่ไม่ใช่แม้กระทั่งตัวไม่ใช่ ลูก
Mà không phải ngay cả cái không phải,
อย่าไว้ใจตัวใช่อย่า ไว้ใจตัวไม่ใช่
đừng tin cậy cái phải, đừng tin cậy cái không phải.
เป็นตัณหาทิฏฐิชนิดหนึ่ง ประธานทิฏฐิ
Đó là một dạng tham ái
ชนิดหนึ่งลูก <laughs>
đó là một dạng
แล้วก็พร้อมมันไปเต็มที่หน่อยอย่าแค่ตรงนี้ตรงนั้นนะ
Rồi đồng thời
Everything.
เบสิกของมหากรุณาเนี่ยก็ทุกอย่างเลย ต้องดำริขึ้นมาทุกอย่างเป็นเบสิก
căn bản mọi thứ
ของมหาดำริปกติก็ดำริเรื่องนั้นดำริเรื่องนี้เรียกว่าจุลดำริ
căn bản của đại các lý điều này
คำว่ามหาดำริก็หมายความว่าก็ทุกอย่างไงนั่นแหละเรียกว่ามหาดำริ ครึบ เลยทุกอย่าง
Đại từ bi nó là mọi thứ, như thế là đại nguyện, mọi thứ.
บอกว่าไม่พอบอกว่าไม่แม้กระทั่งตัวไม่เองมันก็ตัดพร้อมกันทุกอย่างเลย
Nó nói không đơn giản nó
พอบอกว่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมันก็เลยสละพร้อมกันทุกอย่าง
Nó sẽ xả ly đồng thời,
สละตัวสละพร้อมกันทุก อย่างละตัวละพร้อมกันทุก
xả ly cái xả ly đồng thời mọi thứ, cắt và cắt đồng thời mọi thứ.
อย่าง มหาดำริลูกอย่ามัวแต่จุลดำริแบบนั้นแบบ นี้
Nó phải nhỏ
ทุกอย่างดำริบ่อยๆหน่อยมหาดำริเป็นเบสิกของมหากรุณาเป็นพื้นฐานของมหากรุณาลูก
nó chuyển đổi niệm từ đại từ bi qua mọi thứ.
ทุก อย่าง มหากรุณาเนี่ย
Đại từ bi này
มันไม่ใช่ทีละอย่างสองอย่าง
nó không phải là từng thứ một.
แต่ทีละอย่างสองอย่างเนี่ยมันยังแค่ อยู่นะลูก
Nếu mà từng thứ một nó vẫn đang còn hạn hẹp.
นะ ดังนั้นมหากรุณาก็คือทุกอย่าง เลย
Vì thế đại từ bi nó nghĩa là mọi thứ luôn.
มหากรุณาแห่งการตรัสรู้ช่วยเนี่ย
Đại từ bi của sự giác ngộ giúp
ตรัสรู้พร้อมตรัสรู้ช่วยตรัส
giác ngộ đồng thời,
รู้ช่วยพร้อมกันเนี่ย
đồng thời cùng mọi thứ,
ทุกอนุโลกธาตุ
mọi phần tử,
ทุกอนุทุกอะตอม
mọi phần tử, mọi phân tử,
ทุกฟันตุบทุกฟันตั้ม
mọi phân tử.
จะตุบหรือจะตั้ม คือไม่ยกเว้นอะไรเลยก็ทุกอย่าง
Lệ cái gì hết.
นั่นแหละเรียกว่ามันยิ่งกว่าแคบยิ่งกว่ากว้างไงลูกนั่นแหละสิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขตละ
Thứ mà gọi là không có giới hạn.
ทีนี้ก็ไปเลยพอบอกว่าทุกอย่างก็ไปเลยไปแบบไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันเลยนั่นแหละเรียกว่าสิ่งที่ไม่มีขอบเขตละ ปลดล็อกละปลดล็อกทั้งตัวเอาตัวไม่เอาละก็กลายเป็น สิ่งที่ไม่มีขอบเขตไปหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าไร้ร่องรอยล้างว่างล้างหรือเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเองล้างทุกสิ่งอย่างนั่นเอง
Là thế.
พอมันทีละอย่างสองอย่างรู้สึกเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าลูกก็ทุกอย่างเลยเปิดเต็มที่ ออกจากซอยซะ
Here there.
ไม่มีขอบเขตไปเลยลูกก็ไม่สิไม่มีขอบเขต อย่าแค่นี้แค่นั้นให้มันหงุดหงิดงุนง่านอย่าแค่นั้นแค่นี้มันอึดอัดทำไม
Stay fixate on anything you make you Unconstrained, hence empty.
แค่นี้แค่นั้นมันคับแคบทำไมล่ะลูก ก็
Tại sao giới hạn này giới hạn nọ thì
Focus.
ไม่เลยสิ ไม่มีขอบเข
Why do you want to make it narrow
ต
không có giới hạn,
and limited?
ก็ไม่เลยสิ
Beyond limit,
ไม่มีที่สุดไม่มี
hãy không luôn đi,
not,
ประมาณ
vô tận vô biên.
and is no limit, go on beyond all boundaries. Not.
ไม่กันแบบไม่มีขอบเข
In a
ต
Không cho cách không có giới hạn,
way that there is no limit.
มันนอกเหนือไม่นอกเหนือไม่ไม่ไปอ
Beyond
ngoài không, ngoài không,
ีกไม่กันแบบไม่มี ขอบเข
and not
ต
không cho cách không có giới hạn,
beyond not go on, not without limit.
ไม่กันแบบสละไม่ ไม่กันแบบไม่เอาไม่
không cho cách xả ly, không cho cách không lấy không,
ไม่กันแบบไม่เหลือไม่
không cho cách không còn không,
ไม่กัน แบบไม่ใช่อะไรในไม่ใน ไม่ไม่
không cho cách không phải cái gì trong không trong không không,
ลูก เรียกว่าไม่มีขอบเขตล้างไปไร้ร่องรอยล้างไป
có giới hạn, vắng dấu vết rồi trống,
หรือเรียกว่ามหาสุญญตา นิพพานล้างสังสารวัฏล้างทุกสิ่งทุกอย่าง
hay gọi là đại không niết bàn, rửa luân hồi, rửa mọi thứ.
ไม่กันแบบไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือไง ลูก
Không cho cách không còn cả còn cả không còn,
ไม่กันแบบไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือ
không cho cách không còn ngay cả cái không còn.
ไม่กันแบบไม่ใช่อะไรในไม่ในไม่ไม่ลูก
Không cho cách không phải cái gì trong không trong không không,
แล้วมันจะไม่จริง
thế thì không thật sự.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือลูกปลดล็อกเลยนะ
Đồng thời luôn.
ล็อกทิฏฐิอุปทานทิฏฐิมันก็ ล็อกมันอยู่
Mở khóa luôn, mở khóa tư tưởng, mở khóa ảo tưởng, vướng mắc tư tưởng.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตลูก ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่
Thứ mà không có giới hạn,
เหลือ
không còn ngay cả cái không còn.
Not remaining, even not remaining.
ก็บอกแล้วไงไม่เหลือตัวคอยติดไม่เหลือตัวคอย หลุด
Không còn cái cố dính, không còn cái cố thoát,
หมดเลย ไม่เหลือทั้งตัวคอยละไม่ เหลือทั้งตัว
không còn cả cái cố từ bỏ, không còn cả cái cố không từ bỏ,
คอยไม่ละ ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลื อ
không còn ngay cả cái không còn.
No remain of either remaining or no remain.
สิ่งที่เรียกว่าไร้ร่องรอย ล้างสิ่งที่เรียกว่า
Thứ mà gọi là
ว่างล้าง
không có dấu hiệu, thứ mà gọi là
สิ่งที่เรียกว่าไม่มีขอบเขต ไง
thứ mà gọi là không có giới hạn gì.
คอยติดคอยหลุดที่ยังมีขอบมีเขต อยู่คอยพ้น
Dính chút thoát vẫn đang còn có giới hạn.
ไม่พ้นก็ยังมีขอบมีเขต ตัณหาอุปทานทิฏฐิ คอยวางไม่วางคอยปล่อยไม่ปล่อยคอยละคอยไม่ละก็ยังมีขอบเขตอยู่ในตัวตัณหาปฏิบัติอยู่
Nó vẫn còn có giới hạn, nó vẫn còn là tham ái thực hành.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Cái gì cái gì không còn ngay cả cái không còn.
มันจะได้ปลดล็อกไป
Như thế thì mở khóa luôn.
ไม่ต้องมาเหน็ดเหนื่อยไม่ล้ากับการคอยวาง ไม่วางวางไม่วางวางไม่
Không cần mệt mỏi
วางเมื่อย
với cái sự cố chống không, cố không chống không, mệt mỏi tư tưởng, mệt mỏi tham ái.
ตัณหาเมื่อยทิฏฐิ
Put down, not put down, let go, not let go.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Cái gì cái gì
มันก็วางตัว
không còn ngay cả cái không
วางไปเองเลยลูกปล่อยตัวปล่อยไป กันเอ ง เลย
nó sẽ tự buông những cái buông, nó sẽ tự
หรือเรียก ว่าตรัสรู้ไปเองเลยตัดกันไปเองเลย
nó gọi là tự giác ngộ, nó sẽ tự luôn.
แต่ที่ไปคอยปล่อยไม่ ปล่อยคอยวางไม่วางคอยละไม่ละมันยังเป็นตัณหาทิฏฐิ
Thứ mà đi nó vẫn còn là tham ái thực hành, nó vẫn còn là
มันจะเป็น ทุกกิริยา อยู่ไงลูก เรียกว่ายังเป็นทุกกิริยาอยู่
nó vẫn còn là hành
Idea of desire.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลื
Không còn ngay cả cái không còn.
อมันจะได้จบตัวมรรคจบตัว ผลจบตัวหลงปฏิบัติ
Như thế thì kết thúc cái đạo, kết thúc cái quả, kết thúc đạo của
ที่ว่าจบมรรคจบผล จบตัวจบตัวจบหมดตัวจบตัวจบ
gọi là kết thúc đạo, kết thúc
ไม่เหลือ
kết thúc cái kết thúc.
แม้กระทั่งตัวจบ
Kết thúc cũng không còn ngay Cả cái kích thích.
อะไรก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่
Whatever
Cái gì
เหลือหมดเสียดายหมด
cũng không còn ngay cả chính
ไม่เสียดายหมด ห่วงหมดไม่ห่วง
không còn. Hết cái tiếc, cái không tiếc, hết cái lo lắng, cái
or not clinging,
ก็ มหาดำริ
không lo lắng.
no worry.
บ่อยๆหน่อย
So
ดำริที่มันตรัสรู้กันดำริเนี่ยก็ต้องบ่อยๆใน
Hãy đại nguyện tác ý.
use the
มหาดำริ
Tác ý mà là giác ngộ trong tác ý
great compassion
จะได้ตรัสรู้ช่วยกัน
cần phải tác ý liên tục.
บ่อยๆ ทั้งตัวเองทั้งสรรพ
Như thế thì giác ngộ giúp nhau nhiều hơn.
สิ่งพร้อมกันไป
Constantly let
Đồng thời cả bản thân và mọi thứ.
So we can
ทั้งตัวเองและสรรพสิ่งก็ จะ
Cả bản
all everything,
พร้อมกันไป
thân và mọi thứ
all yourself and all everything
đồng thời.
ตัดและตัดทั้งตรัสรู้และ
simultaneously.
ตรัสรู้ช่วย
Cả giác ngộ và giác ngộ giúp
พร้อมกันไป
Everything simultaneously.
đồng thời.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Cái không cái gì cũng
อย่าแค่ไม่เหลืออะไร
còn, đừng đi không còn cái gì.
ถ้าแค่ไม่เหลืออะไรมันก็ยังเหลืออยู่ก็เหลือตัวไม่
Cái gì không còn
เหลือนั่นแหละ
vẫn còn, còn cái còn,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัว ไม่เหลือตัวไม่เหลือก็หมดตัวไม่เหลือ
còn cái không còn thôi.
เอง
Còn chính cái không còn, cái không còn thì hết chính cái không còn.
You're not gonna leave anything behind. Not leaving, even not leaving yourself.
เนี่ยมันก็จะได้วางตัววางกันไป เอง
Chính mình tự buông chính cái buông,
And if you let go of the letting go automatically,
ละตัวละกันไปเองเลยลูกตัดตัวตัดกันไปเองเลย
từ bỏ chính cái từ bỏ,
naturally
tự cắt chính cái cắt,
cut the cutting
ปล่อยตัวปล่อยกันไปเอง หมดตัวหมดกันไปเอง
tự buông chính cái buông,
and no more but no
tự đặt chính cái đặt,
เรียกว่า
automatic.
ตรัสรู้ไปเอง
gọi là tự giác ngộ,
ตรัสรู้เองก็ตรัสรู้ไปเอง
tự giác ngộ,
ตัดไปเอง
tự cắt.
Automatically.
แปลกันแบบไม่ต้องเยินเยอะมันก็คือตัดกันไปเอง เลย
Dịch theo cách không dài dòng tức là tự cắt.
Enlightenment to translate it in a very simple language, it is to cut.
แต่ละดำริถ้ามันไม่ตรัสรู้กันในดำริเองดำรินั้นจะ
Không giác ngộ trong cái tác ý
กลายเป็นวิบากทันทีเรื่องกลายเป็นกรรมกลายเป็นวิบากกลายเป็นมีปัญหาทันที
ấy nó sẽ trở thành và sẽ có vấn đề
แล้วก็วนเวียนอยู่ใน
If it doesn't
ดำริ แบบนั้นน่ะอยู่
nó cứ luẩn quẩn ở trong cái tác ý đó.
it become a karmic dependency, circling within the thought, that or that thought.
อันนี้ดำริล้างดำริไงลูกเป็น ดำริที่ตัดกันในดำริเองเป็นดำริที่สลายตัวดำริเป็น
Đây tác ý rửa tác ý, tác ý cắt trong chính
ดำริที่
tác ý giải rửa chính tác ý,
ล้างกันตัวในดำริ เอง
tác ý mà rửa trong chính tác
เป็นตัวดำริที่ทิ้งกันในตัว ดำริเอง
cái tác ý mà bỏ trong chính cái tác ý.
ก็ บ่อยๆ
So constantly use these
Hãy liên tục.
ทุกอย่างเลยในโลกธาตุสังสารวัฏนี้ทุกอณูโลกธาตุทุกอะตอม
Trong cái thế gian luân hồi này, mọi phần
Every
ทุกควอนตัม
tử, mọi phân tử,
particle,
mọi phân tử
quantum
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ ไปด้วยกันเลยลูก
không còn ngay cả cái không còn.
all together, everything.
หมดตัวค่อยติดหมดตัวค่อย หลุดเอง
Hết cái cố dính, hết cái cố chấp,
No more the attachment,
หมดตัณหาดัดจริต ในการค่อยติดค่อยหลุดหมด
hết tham ái ra vẻ
desire,
ตัณหา ดัดจริตในการค่อย
trong sự cố dính cố chấp,
ละค่อยไม่ละ
hết tham ái trong sự ra vẻ cố từ bỏ cố từ
หมด ตัณหาดัดจริตในการค่อยสละไม่สละ หมดเลยทั้งตัว
hết tham ái trong sự ra vẻ
สละตัวไม่สละ
xả ly, cố xả ly, cố không xả ly,
หมดมันทั้งตัวหมดตัวไปหมดไปด้วยกัน
hết cả Hết hết cả cái không
No more
อะไร อะไรก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่
hết thì
เหลือ
cái gì cái gì thì cũng không còn, ngay cả chính cái không còn.
อะไร อะไรก็ไม่เหลือมันทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
Cái gì cái gì thì cũng không còn, cả còn cả không.
หมดตัวดัดจริตใน การคอยละไม่ละหมดตัณหาดัดจริตใน การคอยละไม่
Hết tham ái ra vẻ trong sự đi cố từ bỏ cố không từ bỏ.
ละหมดตัณหาดัดจริตใน การคอยสละไม่สละ
Hết tham ái trong sự ra vẻ đi cố
หมด ตัณหาดัดจริตในการคอยตัดไม่ตัด
không. Hết tham ái ra vẻ trong sự đi cố cắt cố không cắt, hết luôn, như thế sự kết thúc tâm, kết thúc cái ảo tưởng thực hành,
หมดเลยก็เรียก จบกิจ จบ ตัวหลงปฏิบัติ นั่นเองจบกิจก็คือจบ ตัวปฏิบัตินั่นแหละ
kết thúc tâm. Nó chính là kết thúc cái ảo tưởng thực hành.
ถ้าว่าจบกิจก็คือจบ ตัวจบเองนั่นแหละ
Kết thúc tâm hành, nó chính là kết thúc cái ảo tưởng thực
ถ้าไปคอยจบอะไรมันก็ ไม่จบในตัวจบ
không phải đi cố kết thúc cái gì.
ตัวจบมันยังดัดจริตไปจบอะไรอยู่ฮะ
Đi cố kết thúc cái gì thì cái kết thúc nó vẫn còn là cái ra vẻ, vẫn còn là tham ái ra vẻ đi cố kết thúc.
ตัณหายังดัดจริตไปจบอะไร เล่า ไม่จบตัว จบ ก็เหมือนก็ยุติกันเหมือนกันนะตัณหาดัดจริตไปยุติอะไรไม่
Cố dừng cái gì?
ยุติตัวยุติ
Tham ái ra vẻ đi dừng cái gì?
ก็ยังเป็นทุกกิริยาใน ตัวปฏิบัติ
Đi cố dừng cái gì nó vẫn còn là hành vi khổ trong cái đi cố dừng.
อยู่ไงลูก จะให้มันตรัสรู้ฉับพลัน ก็ต้องเนี่ย
Để nó giác ngộ tức thì.
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
Cái không còn hay cả cái không còn.
ไม่เอาก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่ เอาไม่ ต้องไปดัดจริต
Không lấy thì không lấy, ngay cả cái không lấy.
ตัณหาดัดจริตไม่เอาอะไร
Không phải là tham ái trong sự ra vẻ đi không lấy cái gì.
ไม่ใช่ก็ไม่ใช่แม้กระทั่ง ตัวไม่ใช่
Không phải thì hãy không phải, chính cái không phải.
อย่าตัณหา ดัดจริตไปคอยไม่ใช่อะไร
Đừng tham ái ra vẻ đi cố không phải cái gì.
นี่แหละเขาเรียกจบตัวจบ ยุติตัวยุติไงลูก
Đấy gọi là kết thúc cái kết thúc, dừng cái dừng đó con.
สั้นหมดสั้น
Ngắn ngắn.
อย่างนี้มันจะไม่เป็นทุก กิริยา
Như thế này nó không trở thành hành vi khổ trong thực hành tiếp tục mãi.
ในตัวปฏิบัติไป หน้าเรื่อย ไม่ใช่การสอดแสวง แกว่งหา
Nó không phải là cái sự tìm kiếm.
ไม่ใช่การคอยเริ่มและ การคอยจบ
Nó không phải là sự cố bắt đầu, sự cố kết thúc.
นี้ แล้วก็จากละ ตัวละเองเลยไม่ต้องไปดัดจริตตัณหาดัดจริตไปละอะไรให้
Từ bỏ bỏ chính cái từ bỏ. Không phải là tham ái ra vẻ đi từ bỏ,
เป็นทุกกิริยาในตัวไปคอยละ อืดพอม
để mà thành hành vi khổ trong cái
ขมขื่น ยากง่ายทำไม
khó dễ cái gì.
ก็มัวแต่ดัดจริตตัณหาดัดจริต
Bởi vì cứ mải mê
ปฏิบัติมันก็มียากมี ง่ายตามมาสิ่งที่มันไม่ยากไม่ง่าย
ra vẻ, tham ái ra vẻ như thế là khó dễ nó theo đến.
แล้วก็จากละ ตัวละเลย
Từ bỏ thì từ bỏ chính cách từ bỏ luôn.
อย่าตัณหาดัดจริตไปละอะไร
Đừng tham ái ra vẻ đi cố từ bỏ cái gì.
ตัณหาดัดจริตไป คอยละอะไรจะ
Tham ái ra vẻ đi từ bỏ
เกิดยากเกิดง่ายขึ้นมา ทันที
thì nó sẽ sinh khó sinh dễ lên này.
นั่นแหละเรียกว่าทุกกิริยา
Đấy là hành vi khổ.
กำลังบำเพ็ญทุกกิริยา อยู่
Đang tu luyện hành vi khổ.
ดังนั้นก็ทุกอย่างก็
Thì thế mọi thứ
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือลูก
không còn ngay cả cái không còn đi con.
อย่ามัวแต่ตัณหา ดัดจริตไม่เหลืออะไร
Đừng có mải tham ái ra vẻ đi không còn cái gì.
To have no
ไม่เหลือตัวไม่เหลือ
Không còn cái không còn,
No remaining
ไม่เหลือทั้งเหลือทั้งไม่เหลือ
không còn cả còn cả không còn.
No remaining either remaining or no remaining.
สรุปเนื้อหาตรัสรู้ ดีๆจะได้ไปตรัสรู้ช่วยสังสวัสด
Kết luận cốt từ giác ngộ
ได้
sẽ đi giác ngộ giúp luân hồi được.
Make conclusion of the essence
กับสังสวัสดนี้มันไปใช้ความปรารถนาดีไป
Trong cái luân hồi
have
ใช้ความ อยากไม่ได้เรา
cái sự mong cầu
พลุงพลัง
tốt, sự mong muốn
กรรมเวรพ่วงกันพ่วงพันกันแบบพลุงพลัง
nghiệp duyên
Because samsara
kết nối với nhau theo kiểu lùng bùng.
จะตรัสรู้ช่วยสังสวัสดมัน ต้องนอก
Để mà giác ngộ giúp luân hồi
เหนือความปรารถนาดี
thì không cần phải sử dụng cái mong cầu tốt,
อย่าว่าแต่ความปรารถนาไม่ดีมันต้อง นอกเหนือแม้ทั้งความปรารถนาดี
cũng không cần phải nói là cái mong cầu không tốt, cần phải vượt ngoài cái mong cầu tốt.
หรือปรารถนา ที่มันเป็นอัพยากตาใน ความปรารถนากลาง
Cái mong muốn tốt nó cũng là hành vi khổ.
นอก เหนือ ปาดหน้าปาดหลังอย่ามัวแต่ปาดหน้าปาดหลัง
Cần phải hơn cả mặt trước mặt sau.
ปรารถนาอะไร จะตรัสรู้ ช่วยสังสารวัฏเนี่ย
Mong muốn cái gì để giác ngộ giúp cái luân hồi này?
มันต้องนอกเหนือแม้ทั้งความปรารถนาดี
Cần phải vượt ngoài cả cái mong muốn tốt,
นอกเหนือตัวนอกเหนือ
vượt ngoài cái vượt ngoài,
ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่ เนื่องด้วย
không nương tựa ngay cả cái không nương tựa.
มันจะได้มีกำลังแห่ง สมุจเฉท
Như thế thì có sức mạnh của sự tuyệt đối,
เด็ดขาดใน การตรัสรู้ช่วย
dứt khoát trong sự giác ngộ giúp.
ไม่มัวแต่ประนีประนอมอารมณ์ไม่มัวแต่ ประนีประนอม
Không còn ám ảnh đi đáp ứng cảm xúc, không còn ám ảnh đi đáp ứng
ความรู้สึก ไม่มัว แต่ประนีประนอมความนึกความคิดไม่มัว แต่ประนีประนอม
suy nghĩ, quan điểm, ý niệm,
ความเห็นความหมาย
không còn đi mải mê đáp ứng quan điểm,
ไม่ เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่องด้วย
không nương tựa ngay cả cái không nương tựa,
ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือ
không còn ngay cả cái không còn.
จึงมีกำลังสมุจเฉท ช่วยสังสวัสดได้
Thế thì có sức mạnh tuyệt đối giúp luân hồi được.
ตรัสรู้ช่วยนั่นเองตัด ช่วยนั่นเอง
Chính là giác ngộ giúp, chính là cắt giúp.
อะไรๆก็ไม่เนื่องด้วยแม้กระทั่งตัวไม่เนื่อง ด้วยไปด้วยกัน
Cái gì cái gì cũng không nương tựa ngay cả cái không nương tựa đi cùng nhau, nó sẽ tự dập tắt lửa giúp nhau.
นี่แหละมันก็ ตัดช่วยกันไปเอง ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่ เหลือไปด้วยกัน
Không còn ngay cả cái không còn đi cùng nhau.
นี่แหละลูกมันก็ว่างล้างช่วยกันไปเอง ไร้ร่องรอยล้างช่วยกันไป
Trống không sẽ tự rửa giúp,
เอง
vắng dấu vết sẽ tự rửa giúp.
Without a trace forward and automatic.
อะไรๆก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือไป เลยลูก
Cái gì cũng không còn, ngay cả chính cái không còn
จะได้ไล่ร่องรอยล้างไป เลยไม่มีขอบเขตไล่ร่องรอยล้างกัน
không có bị xóa dấu vết được,
ไปว่างล้างกันไป
không có giới hạn, có dấu vết được.
ใครช่วยใครช่วยหลุดช่วยมันเป็นผล เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เอง
Nó chỉ là cái quả nhỏ nhỏ, nhỏ nhặt thôi.
เอาละโอเคแล้วลูก นะ เสร็จการเสร็จวิบากอะไรที่มันยังมีอยู่อะไรก็ตามทีลูกทุกสิ่งทุกอย่างเอาโหสี เอาโหสี เอาโหสี มันถ้าโปรดสัตว์ลำบากมันคงจะไม่มีใครอยากโปรดหรอกนะ <laughs> ก็ต้องตรัสรู้ว่าโปรดยังไงจึงจะไม่ลำบาก ต้องดำริเดียวเลย ประโยคเดียวก็ในประโยคนั้นเลยเบ็ดเสร็จทั้งตรัสรู้และตรัสรู้ช่วยเบ็ดเสร็จทั้งตัดและตัดช่วยเบ็ดเสร็จ ในประโยคเดียว มันจะได้ไม่ลำบากเพราะสังสารวัฏมันเยอะ ไปหาเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการโปรดเยอะแยะทำไปทำมาก็เหมือนกับนักรบอ่ะ แบกกระบี่เต็มตัวเต็มหลัง แล้วไม่ได้ตายด้วยอะไรกระบี่หล่นทับตาย กระบี่ตกลงมาจิ้มตัวเองตายแบกเยอะจัดไง จอมยุทธทั้งหลายไม่ต้องแบกต้นหญ้าต้นเดียวก็เป็นอาวุธ แม้ไม่มีอะไรก็สิ่งไม่มีละเป็นอาวุธไง พลังแห่งการว่างล้างไร้ร่องรอยล้าง ซะเยอะหอบปัญญาเป็นกระบุงโกยเป็น10 ล้อโกยเรียนไปทำหาทำไมหมาลงหมาอะไร เรียนออกมาก็มากัดกันเฉย รู้แบบไม่ตรัสรู้เขารู้แบบหลงรู้มันก็ต้องทะเลาะกันด้วยตัวหลงรู้ ไปเถียงกันกันแล้วกันนะ ยังมีรอบวิบากตอนนั้นอยู่เดี๋ยว ในน้อยในน้อย ใช่ไปก็หักสั้นหมดสั้นช่วยเขา เขายาวอยู่แล้วเราจะไปยาวตามมันก็ไม่ใช่มันก็เหนื่อยตาม เขายาวเราก็ตัดสั้นหมดสั้นช่วยเขาจำ นุสติในประโยคที่หลวงพ่อให้นั่นแหละทุกอย่าง เขาเริ่มลูกก็ล้างตัวเริ่มช่วยเขาเลยเนี่ยอย่าไปต่อตัวเริ่มเขา เขาถามมาอย่างเงี้ยลูกไปต่อ คำถามเขาคุณต้องรู้ว่ามันมาจากสมุทัยตัวเกิดในคำถาม คุณก็ต้องย้อนล้างหนามยอกหนามบ่งเท่านั้นเลย ตัวคำถามล้างตัวคำถามเอง เงี้ย ไปตอบตามไปเรื่อยไปไหนไม่รู้มันถามไปนู่นเลย ไป ตอบตามไปอย่างเงี้ยมันก็เมื่อยหมดแหละ ต้องย้อนล้างตัวเริ่มมันเลย ต้องฟังนะฟังเรื่อยๆแล้วลูกก็มีที่ภาษาวาสนาตรงนั้นเองสั้นหมดสั้นไป